Good job. อร่อยมากเลยแม่แม่นะแม่บกว่าแล้วน้อะตนี้หวานอืวี่ครับอันนี้หวานเราต้องชิมบนสุดเลยเพราะว่ามันจะลดลดคาเดกั มนนีหวานทีหลังแต่ออมหวานอมเปี้ยวนะคะก็ตรงนี้หวานเนี่ยตรงนี้กาพอใช้ได้อันนี้คือช่อเดียวกันนะครับมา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 จะซีเดียวกันหมดเลยมยาแต่ซีเดียวกันแต่เขาจะบางคนละหวานคนละชีครับครับเวลาทําดอกเราก็จะทํำแต่ละบางไ,าไปอือคือถ้าตรงนู้นหวานมันก็ต้องหวานทั้งเส้นไหมถูกป่ะหวานเปี้ยวแต่ว่าหวานทั้งเส้นค่ะมันจะอมอยู่อ่ะมันก็คือจะเอาได้แบบตดี๋ยวเดี๋ยวลองเอานี้มันสักสักหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดก่อนตัดมันต้องชิมก่อนเพราะว่าไข่ว่นนี้อย่างนี้ถ้าเป็นประวานิเนี่ยผมว่ามีติดขึ้นบอกว่าเหมือนขายทุเรียนเนาะโอ้ชิมแล้วชิมอีกชิมแล้วชิมอีกชิมแลเวลาตัดแบบเบื่อตรงนี้แหละที่ว่าตัดเปรี้ยวไงครับครับไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวจะขายเปรี้ยวถ้าส่วนมากเปรี้ยวแล้วไม่ต้องมีไงประมาณนี้เราก็ตัดแล้วไง หวานก็เอาได้เลยกันได้หมดเลยสุดดีนะครับวันนี้แม่บอกว่าเที่ยวหน้ามาก็อะไรนะแม่ตัดเองเลยใช่ไหมจิมเองตัดเองขายเองนี่ว้าวเข้ามาได้เลยแม่บอกนะครับเฉพาะเราสองคนนะเราสองคนนะนี่เลยแม่ไว้ใจนะครับขอบคุณมากเลย ได้แต่ว่าต <Wow. S 1> ้องต้องคุมเยอะโอเคนะคร้บประมาณนี้เนี่ยหนูถงายรูป้ี้อตอตององอ เป็นลุรกิจตัวนี้นะครับตลาดทะลมารีนะครับได้ตัววันมานี่ครับ